ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารแต่อาหารที่จะสอนในวันนี้ท่านทำอาชีพได้
ครับ
ทำอาชีพได้และทำกินเองในบ้านก็ได้
ได้แน่นอน
รับรองว่าลูกหลานชอบแน่นอน
ผมว่าชอบกันทุกคนและที่ว่าตั้งใจจะสอนทำให้เป็นอาชีพวันนี้เพราะเหตุผลนี้ครับคนที่มาสอนมาเราเนี่ยผมบอกให้ว่าใครก็ตามที่ทานสุกี้ในเมืองไทยในกรุงเทพ
ครับ
ถ้าไม่รู้จักร้านนี้ถือว่าผิดอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ร้านเรือนเพชรสุกี้
โอ้โห
ร้านนี้มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ยาวนานมาถึง50
บอกเลย
กว่าปี
พี่ออเนี่ยเสียตังค์กับร้านนี้เยอะพอสมควร
ครับ
ครับ
คือผมบอกหลายทีแล้วว่าอย่าไปอย่าไปนะครับก็ไม่เชื่อผม
ก็พอไปโดนครั้งแรกจากนั้นมันก็ต่อเนื่องเลยครับผม
นั่นล่ะก็ติดเขาเลยนะสิแต่ว่า
อันนี้ว่าล่าสุดว่าจะไปที่ถ้ำกระบอก
ใช่
ไปเลิกสุกี้
ไปเลิกสุกี้เรือนเพชร
สุกี้เรือนเพชรนะฮะเรียกว่าไม่มีที่ไหนจะเทียบหรอกบอกตรงๆนะฮะและวันนี้ก็จะมาสอนการทำสุกี้ผัดแห้ง
ครับ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านมีหน้าปักซอยหน้าตรอกซอกซอยที่ไหนก็ตาม
บ้านคนเยอะๆหน่อย
ครับ
หรือบ้านคนนั่นท่านขายรับรองว่า
นะ
ถึงตาย
ครับ
ของเขาอร่อยจริงๆและเขามีจิตใจอันเป็นกุศลวันนี้จะมาบอกสูตรให้หมดเกลี้ยงเลยว่าทำอย่างไร
อร่อยมาก
ครับ
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมบูรณ์เลิศธนพันธ์จากร้าน เรือนเพชรสุกี้ครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยากจะถามคำแรกก่อนเลยนะครับคุณสมบูรณ์คุณรู้สึกยังไงบ้างครับที่กินเงินพวกผมกันไปซะเยอะแยะขนาดนั้น
เออ
ครับ
คุณรู้สึกพอใจมากสิครับ
ก็ขอบคุณฮะที่มาอุดหนุนครับ
อ๋อขอบคุณนะโอเคนะโอเคฮะผมนึกว่าคุณสมน้ำหน้าพวกผมนะฮะไปกันตลอดเลยนะฮะ
ก็เงินที่ได้ไปก็เอาไปติดแอร์ที่ร้านเรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ติดแอร์
แต่ก่อนมันห้องโล่งๆไงฮะเดี๋ยวนี้ก็
ครับปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
ปรับปรุงใหม่แล้ว
ปรับปรุง
แล้วดีรู้เปล่าไอ้ที่รถไปจอดข้างหลังอ่ะ
ติดแอร์ เออ
ฮะ
ไอ้ที่รถมันเข้าไปแล้วไปอยู่หน้าเพชรบุรีใช่ไหม
ครับ
นะ
อยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมนิดก่อนบางคนเขาอาจจะไม่รู้จักอยู่
อยู่ตรงไหน
สุกี้เรือนเพชรอยู่
ตรงไหน
ครับ
ตรงไหนครับ
อยู่ตรงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ครับ
ครับผม
ฮะ
ซอยอะไรฮะอยู่โอ้โหถนนเพชรบุรีมันยาวเหลือเกินฮะ
ฮะ อยู่ถนน อยู่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่อยู่
ลง
ระหว่างสะพานลอยอโศกกับ ซอยพร้อมพงษ์
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ว่าไปก็เห็นอยู่แล้วอยู่ซ้ายมือนะฮะร้านอะไรจะไปอยู่ขวามือนะครับไม่มีนะมันอยู่ซ้าย
ซ้ายมือ
มี
มือนะขับรถไป
ถ้าอยู่ขวามือแสดงว่าอยู่เกาะกลาง
อยู่อีกไปอยู่อีกทาง
ครับ
ตอนนี้ที่จอดรถก็สบายแล้ว
สบาย
ครับ
สะดวก
แล้วก็
มีแอร์
สบายครับ
มี
ด้วย
ร้านมี
แอร์
ครับ
แอร์ด้วย
ครับ
ร้าน50 ปีท่านผู้ชม
ครับ
ทำมาเก็บเงินซื้อแอร์มา50 ปี
ไม่แอร์หรอก
ครับ
ไม่ใช่
50 ปี
50 ปี
เพิ่งติดแอร์
เพิ่งติดแอร์เพิ่งติดแอร์เฮ้ยคุณร้านเก่าแก่จริง
คลาสสิก
ร้านคุณคือสุดยอดวันนี้จะมาสอนท่านผู้ชมนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับ
กับเมนูนี้ครับสุกี้ผัดแห้งครับ นี่คือเครื่องทั้งหมดและนี่คือที่ร้านฮะตอนนี้เลิศหรูอลังการเหลือเกินนะฮะนั่งสบายใจเราเริ่มต้นจากหมูอะไรครับ
หมูสันนอกครับ
ทำไมต้องใช้สันนอก
มันหมูมันนุ่ม
มันนุ่มกว่า
นะครับ
นะครับใช้สันนอกหั่นบางพอดีอย่างนี้นะท่านผู้ชม
อ่า หั่นบางพอคำครับ
บางหั่นบางพอดีคำ
อ่า ฮะ
คราวนี้
เอาหมูไปหมักนะครับใส่น้ำตาล
โดยใส่น้ำตาลลงไปกี่ช้อน
นะฮะ1ช้อนครับ
ครับ
แล้วก็แป้งมัน
แป้งมัน1ช้อน
1ช้อนครับ
แล้วก็
แล้วก็ผงพะโล้
ผงพะโล้
1ช้อน
1ช้อน นะครับ
เติมด้วยซีอิ๊วขาว
แล้ว ซีอิ๊วขาวกี่ช้อน 2ช้อนครับ
2 ช้อน แล้วก็น้ำสะอาด
น้ำสะอาด1 2อ๋อ3ช้อน3 ช้อนแล้วก็ไข่ไก่
3ช้อนครับ ครับ ครับ แล้วก็ไข่ไก่2ฟอง
2ฟอง
นะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมครับคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมัก เนี่ยทำไมต้องหั่นหมูบางเพราะเหตุผลนี่ครับถ้าบางมันจะเข้าท่านผู้ชมเครื่องมันจะเข้าไปในเนื้อหมดเลยตอนที่ออกทีวีนี่ก็ใช้ช้อนนะฮะตอนที่อยู่ในร้านเขาก็ใช้มือขยำขยำนั่นแหละ <laughs> แล้วหมักทิ้งไว้ประมาณ5ชั่วโมง
5ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมงเตรียมผักท่านผู้ชมนี่คือหมัดเด็ดสุดๆของสุกี้เรือนเพชรและถ้าท่านจะขายต้องให้ได้หมัดอย่างเขาเมื่อกี้ผักบุ้ง แล้วคราวนี้
นี่ต้นหอมครับ
ต้นหอมท่านดูความสดของผัก ดูความสดผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะนี่ไม่ได้แต่งเติมสีในการถ่ายทำแต่เขาเลือกผักแบบนี้จริงๆนี่คือ
ต้นขึ้นช่ายครับ
ขึ้นช่าย มันไม่มีคำว่าช้ำอ่ะมันสดสวยงามมันน่ากินสำหรับลูกค้าและนี่คือ
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวดูความสดท่านผู้ชมจะค้าขายต้องให้ได้อย่างเขาไม่ใช่ผักช้ำๆเน่าๆเสียๆนั่นเราเตรียมผักเสร็จคราวนี้ทำน้ำจิ้มใส่
ครับ มาถึงขั้นตอนทำน้ำจิ้มก็ใส่พริกใส่กระเทียม
พริกกับกระเทียมนี่จำนวนเท่ากันไหมปริมาณ
นะ กระเทียมจะมากกว่าพริกสักนิดหนึ่ง
นิดหนึ่งมันจะได้ไม่เผ็ดมาก
ครับ ครับ
บดหยาบๆบดหยาบๆนะฮะนี่นะฮะน้ำจิ้มสุกี้เรือนเพชรคือสุดของสุดแล้วเติม
บดหยาบๆครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับน้ำจิ้มนะใส่น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย ครับ 1ช้อน
นะ 1ช้อนแล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ยี้
ใส่ กี่ช้อน
2ช้อน
2แล้วก็นี่คือ
ครับ น้ำมันงา
อีก2 ช้อน
นะครับอีก 2ช้อนครับ
ครับ
เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำจิ้มนะครับ
อันนี้น้ำของน้ำเต้าหู้ยี้
อันนี้น้ำของน้ำเต้าหู้ยี้ครับ
ใส่ให้มันเป็นอย่างนี้
ครับ
นะครับแล้วก็จึงโรยหน้าด้วย
โรยหน้าด้วยผักชี
ผักชีเป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ
ปรุงรสชิมรสเอา
อันนี้ ครับ
ท่านผู้ชมดูตรงนี้นะเวลาผัดเขาเตรียมกระทะเขาเอาน้ำมันใส่กระทะก่อนนะเพื่อไม่ให้เนื้อหมูติดนี่ใส่แล้วเอาน้ำมันกลับไงเราตั้งกระทะไฟแรงจัดเลยเห็นไหมร้อนขนาดนั้นเลยท่านผู้ชมแล้วเอาหมูลงผัดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
หมูผัดแล้วใส่
ใส่เต้าเจี้ยวครับ
เต้าเจี้ยวลงไปครับนี่เวลาผัดนะหมูกับเต้าเจี้ยวท่านผู้ชมน้ำมันที่ติดกระทะเท่านั้นเองนะ แล้วผัดพอหมูเริ่มสุกพอหมูเริ่มสุกใส่
เราก็ใส่ผัก
ครับใส่ผักที่เราเตรียมไว้
ชนิดต่างๆที่เราเตรียมเอาไว้
ครับผม
นะครับ
เราใส่ผักที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับ แล้วเมื่อใส่เสร็จไฟเอาให้ร้อนเลยนะครับ ผัดใช่ไหมครับ
ผัดให้ร้อน
ผัดให้ร้อนให้เร็ว
ให้เร็วนะ
นี่ใส่น้ำสต๊อก
ใส่น้ำสต๊
อะไรครับ
อกไก่ครับ
สต๊อกไก่ใส่ลงไปมันแห้งก็ต้องใส่ลงไปหน่อยหนึ่งนี่แล้วไฟร้อนไหมเห็นไหมเห็นไฟแรงไหมครับร้อนและเร็วนะฮะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นจึงนำ
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นซึ่งเราแช่น้ำไว้ไม่นานเพราะถ้าแช่นานมันจะอืด
ไม่นานครับ ครับ
แล้วใส่ลงไปผัดคราวนี้เร่งไฟเต็มๆเร่งไฟเต็มๆผัดจนแห้ง
ครับ ผัดจนแห้ง ครับ
ออกมาเป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ
สุกี้ผัดแห้งร้านเรือนเพชรสุกี้ครับ ดูขนาดนี้แล้วถ้าทำอาชีพไม่ได้ไม่รู้จะทำไงแล้ว
โอ้เคล็ดลับอยู่ที่หมักเรียบร้อยแล้ว
เนาะ
ใช่
ครับ
คือการหมักหมูของเขาสำคัญมากแล้วหมูเลือกให้ถูกนะครับเขาเลือกหมูสัน
และผัก
หมูสันนอกครับ
นอกนี่อย่างที่คุณอ้อถืออย่างนี้การหั่นพอดีคำมันมีความหมายตรงไหนทำไมต้องหั่นบางเพราะว่าเชฟบอกคุณสมบูรณ์บอกกับเราบอกว่าคุณไตรภพเวลาเอาไปหมักถ้าหั่นหนาจนเกินไปเนี่ย
เครื่องมันเข้าไม่ถึง
มันเข้าไม่ได้
ใช่แต่ถ้าบางปุ๊บเนี่ยเครื่องมันเคลือบทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
มันจะเข้าไม่ถึง ใช่ไหมฮะ
ถึงเลย
ครับ
มันจะเข้าได้เลยแล้วก็ขยำเครื่องให้เข้ากันทิ้งไว้ประมาณ
5 ชั่วโมงครับ
5 ชั่วโมง สูตรบอกให้เสร็จหมดแล้วแต่ความสำคัญของร้านที่เน้นมากๆเน้นหนักจริงๆไปดูได้เลยผักเขาเป็นอย่างนี้จริง
ครับ ผักสด
โอ้
ๆผักเขา
ซุปเปอร์เขียวซุปเปอร์
ดูนะ
ซุปเปอร์เขียว
สด
เขียวเขียว
ซุปเปอร์สด
ใช่มันสดจริงๆอ่ะ
คือมันข้อดีอย่างนี้ท่านผู้ชมร้านสุกี้เรือนเพชรเนี่ยไม่ใช่ร้านสุกี้ที่ขายแบบชนิดที่เรียกว่าแขกมาพันคนกินได้
มันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ใช่
ขายในจำนวนจำกัดโต๊ะจำกัดเพราะฉะนั้น จึงสามารถเลือกผักที่ต้องการและพอใจ
ครับ
ครับ
ที่จะบริการลูกค้าได้
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ามาทีพันคนคุณไปนั่งเลือกผักอย่างนี้ก็เลือกไม่ไหวเหมือนกัน
ฮะ
เขาจึงได้ผักแบบนี้มาสดๆวิธีการถ้าท่านจะทำขายท่านต้องทำแบบนั้นเหมือนกัน
ต้องอย่างที่บอกว่าอย่างที่อาเคยบอกกับคุณผู้ชมที่จะทำอาชีพนะครับคือซื่อสัตย์กับคนกิน
ถูกต้อง
คือเราก็อยากกินของดีแน่นอนลูกค้าก็อยากกินของดีเหมือนกัน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นวิธีการคือแบบนี้
ครับ
ครับ
แล้วทำออกมาไม่มีอะไรที่ดูแล้วจะต้องย้ำซ้ำอีกทีหนึ่ง
ละเอียดยิบ
เมื่อกี้บอกหมดเลยแล้วนะ
แต่ตอนนี้เราพร้อมที่จะบดจนละเอียดแล้วครับผม
บอกหมดแล้วครับ
เราพร้อมหรือยังฮะพร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับคุณสมบูรณ์
เชิญครับ
ครับครับเชิญครับ
ครับ ท่าน
คุณสมบูรณ์
เชิญครับ
เดี๋ยว
ผู้ชมครับ
ด้านซ้ายสุดเลยครับ
ตักให้เดี๋ยวตักให้
ครับ นี่ครับ
ด้านซ้ายสุดครับ
สุกี้เรือนเพชรเนี่ยท่านผู้ชมเก่าแก่50 ปีวันนี้มาบอกท่านว่าทำสุกี้แห้งเขาทำกันอย่างไรสูตรสุกี้แห้งมันมีหลายอันนะครับบางคนก็ยังสามารถที่จะใส่เขาเรียกอะไรนะ
อ่า
ปลาหมึก
จ่ายปลาหมึกกรอบ
นี่ของอา
เขาเรียกอะไรปลาหมึกดองใช่ไหมอย่างนั้นอะไรก็แล้วแต่แต่สูตรของเราอันนี้ชัดๆเราใส่หมู
ปลาหมึกดอง ปลาหมึกดอง
ครับ
ถ้าจะมีเป็นทะเลก็อีกแบบหนึ่งถูกไหมฮะ
ก็ใส่กุ้งไป
ครับถูกต้องครับ
ถ้าจะใส่ทะเลก็เป็นกุ้งเป็นปลาหมึก
นะ
เขาเรียกปลาหมึกดองใช่ไหมใช่ครับใส่กุ้งใส่ปลาหมึกดองอะไรลงไปก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง
ปลาหมึกดอง ปลาหมึกดอง ครับ
แต่ที่เด็ดสุดๆเมื่อกี้ถ้าท่าน ไม่พลาดและพลาดไม่ได้คือน้ำจิ้มของเขา
ใช่ครับ
ไม่มีน้ำจิ้มใครเกินนี้
โอ้โห สุดยอด
เขาบอกวิธีทำหมดแล้วแต่อันหนึ่งที่ไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้ก็คือเต้าหู้ยี้
ครับ
เต้าหู้ยี้นี่เราต้องเลือกซื้อยังไงคุณสมบูรณ์
ครับต้อง มีกลิ่นหอมหมักให้ได้ที่ครับ
เราซื้อได้เองเลยใช่ไหมแบบว่าเราบอกว่าเอาเต้าหู้ยี้อย่างดีนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ
แค่นั้นใช่ไหม
ครับ
ลองน้ำจิ้มต้องลองน้ำจิ้มครับ
ก็นี่ไงผมถึงพูดไปแล้วเมื่อกี้ไงไม่ได้ฟังเลยดิท่า
น้ำจิ้ม ไม่ได้ฟังเพราะว่ากำลังจ้วงอยู่ครับผม
กำลังจูท่านผู้ชมน้ำจิ้มเขามันคือสุดของสุดคุณณวัฒน์
จะบอกน้ำจิ้มก่อนนะครับผมว่าหมัดเด็ดนอกจากการหมักหมูและผักที่สดมากน้ำจิ้มมีอัตลักษณ์ส่วนตัว
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่ผมไม่ค่อยเห็นไม่เห็นนะครับจากนี้ก็คือน้ำกระเทียมดอง
ครับ
ถ้าบางที่อาจใส่เยอะมาก
ใช่
จนเวลาเราชิมไปปั๊บเราจะได้กลิ่นน้ำกระเทียมดองนำเพราะมันเค็มหอมเปรี้ยวอยู่ในนั้นเสร็จ
เขาไม่ใส่เลยครับ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้ใส่เลยครับ
เพราะฉะนั้นรสมันจึงเป็น
คาดว่าที่ร้านคงไม่มีตังค์ซื้อ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ได้ เ
เห็นไหมฮะ
เป็นสูตรของเขาสูตรของเขา
ขาได้รสกลมกล่อมจากการใส่หลายอย่างรวมกัน
เขาไม่ได้ใส่เลยนะครับ
ไม่ใส่เลย
และในเมนูนี้ท่านเห็นหรือเปล่าครับว่าไม่มีเกลือไม่มีน้ำปลาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องเลย
ครับ
เขาบอกว่าความเค็มมันมาเรียบร้อยแล้วจากซีอิ๊วเขาบอกพอแล้วแค่นั้น
ซีอิ๊ว
ฮะ
พอใจแล้วก็เต้าเจี้ยว
ครับ
ความเค็มมาจากเต้าเจี้ยว
ได้
เนี่ย
มันพอใจแล้วอย่าดัดจริตใส่อย่างอื่นลงไปอันนี้เขาไม่ได้ว่าท่านผู้ชมนะครับเขาว่าผมนะครับว่าอย่าดัดจริตผมบอกผมไม่ได้ดัดจริตโก้ดัดจริตครับ
<laughs>
ใช่ แต่เขาอร่อยอาจริง
คือ ถ้าจะใส่อะไรเนี่ยแนะนำให้ ใส่ปากเดียวเลยครับคุณผู้ชมครับ
น้ำจิ้มเป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆนะครับ
ใช่ใช่
น้ำจิ้ม สิ่งที่นำที่สุดคือเต้าหู้ยี้ แล้วก็เป็นเนื้อเป็นหนังจริงๆไม่ได้เป็นน้ำแล้วก็ขอโทษนะแล้วก็เจืออะไรมากมายเจือ
อร่อยอ่ะ
บางทีเจือแป้งน้อยๆด้วยซ้ำบางที่
และการหมักหมู
อันนี้
คุณหมักหมูได้สุดยอดจริงๆ
เจอแล้ว
ฮะเชิญครับ
ขอบคุณครับ
เชิญทางด้านนี้เลย
ฮะ
หมูมันนุ่มอ่ะเชฟ
ครับ
นุ่มแล้วเคี้ยวนี่มันกระดึมบึ้งกระดึมบึ้งไปเลย วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับภรรยามาด้วยนะครับ
ครับ
ด้วยครับสวัสดีครับ
แล้วก็ทีมงานแล้วก็เชฟอยู่นั้นสวัสดีครับสวัสดีด้วยครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
นี่นะฮะ เนี่ยที่นั่งอยู่ข้างหลังที่เมื่อกี้เราเห็นใน VTR ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยคนนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมอยู่กับเรามานานแล้วนะ
ครับ
และ
ครับอยู่นานแล้วครับ
เราให้กินฝิ่นไว้ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราให้กินโอ้โหตอนเช้าตื่นมา
ไม่ใช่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 
เนี่ยเชฟฮะ
เขาติดกระเทียมดองที่
อ๋อติดกระเทียมดอง
กระเทียมดองที่ไม่มีเพราะว่า
ไม่ เกมดองไม่มี
ไม่ใช่กระเทียมเราเขาติดกระเทียมจีบ
ติดกระเทียมดองครับ
อ๋อเหรอ
ที่ร้านนี้ไม่มีกระเทียมดองใส่เมนูนี้เพราะว่าเชฟกินหมดฮะ
เพราะ อ๋อ เชฟนะจำไว้เลยนะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมบูรณ์ขอบคุณร้านเรือนเพชรสุกี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอดวันนี้เขาเอามาให้ถึงนี่แล้ว ถ้าท่านคิดว่ามันชีวิตจะดีขึ้น
ครับ
เขาอยากให้มันเป็นจริงๆ เอาไปเถอะครับนี่เรือนเพชรสุกี้นะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอร่อยจริงๆครับ
น้ำจิ้มอร่อยครับ
ประโยชน์ของแก้วมังกร
แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีไขมันไม่อิ่มตัว
เฮ้ยจะมาบอกให้ผมเอาแก้วมังกรถูถูถูปากปากจะได้แดงน่ารัก
น่ารักสุกกว่า
ใช่ไปทำบ้าบอคอแตกกันได้ไง
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ยำไตปลาครับ
เผ็ดมาก
แต่มันอร่อยมากจริงๆถ้าดีที่สุดคือไตปลาทูนะครับ
ไส้ปลาทูแหละ
ไตครับ
ไส้
ไตครับ
ไส้
คุณพูดรู้เรื่องหมด
พูดแล้ว
โอ้ยอย่าโบยอย่าโบยอย่า
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน